ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป 12 ราศีในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ บอกได้เลยว่าดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี ใครที่ทราบลัคนาดูลัคนาเพื่อความตรงของคุณเอง ใครที่ทราบราศีก็ ดูเป็นราศีได้นะคะ ก็ลงไปดูที่ด้านล่างนะ เราจะใส่วันเดือนเกิดเอาไว้ คุณจะได้รู้ว่าในช่องของแม่หมอนี้คุณเป็นราศีสิงห์หรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของดวงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ คุณอาจจะมีความอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะลุย อยากจะลงมือทำ อยากจะสร้างฐานะรายได้นะคะ มีไพ่อัศวินกับไพ่ราชาเหรียญโผล่ขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากจะมีกระตัง อยากจะรวย อยากจะมีความสำเร็จในชีวิต อยากจะพุ่งเป้าไปยังสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีไฟ มีความฮึกเหิม เหมือนกับคนที่กำลังจะไปออกรบ มีความแบบมีกำลังใจในการสร้างชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะมีการเริ่มต้นที่จะลงทุนหรือว่าอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้มีเงินเข้ามาอาจจะมีการถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ พอเป็นขวัญถุงเป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะอาจจะมีการติดต่อ การเงินเข้ามาจากคนทางไกลนะ อาจจะเป็นรายได้เสริมหรือว่ารายได้ที่ได้มาจากต่างชาติต่างภาษาหรือการใช้ทักษะความรู้ส่วนตัวของคุณนะคะในการหาเงินและบางทีขอให้ระวังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะซีเรียสคิดเยอะเครียดกับเรื่องของการเงิน อาจจะด้วยความรู้สึกของคุณน่ะที่มันแบบมันไฟติ้งอ่ะมันอยากที่จะทำให้ดีอยากที่จะได้อยากที่จะมีเงินให้มากขึ้น มันก็เลยทำให้คุณน่ะเอาเรื่องราวพวกนั้นน่ะมาเครียดมาคิดมาเก็บกดกับตัวเอง ขอให้ระวังในเรื่องของความคิดนะจ๊ะเพราะว่าถ้าหากคุณนั้นมีความสุขกับชีวิต คุณก็จะสามารถที่จะมีแรงใจในการทำงานหาเงิน แต่ถ้าหากคุณเอาสิ่งเหล่านั้นมากดดันตัวคุณเอง มันก็อาจจะส่งผลให้ก้าวดาบอันนี้เข้ามาทำลายทำให้คุณนั้นเครียดวิตกกังวล แล้วก็ไม่เป็นอันกินอันนอน มันก็จะส่งผลไปถึงการเงินการงานด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับเดือนนี้เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ใครบางคนที่จะย้ายสถานที่ทำงาน ใครบางคนที่จะย้ายงานใหม่ก็อาจจะได้ย้ายในช่วงนี้ อาจจะมีการวางแผนที่จะสร้างอนาคตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากพลังงานของสองไม้ คุณอาจจะเริ่มมองในเรื่องของสถานที่ทำงานใหม่ๆ งานเสริมใหม่ๆ หรืออะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นรู้สึกว่ามันจะปลอดภัยในเรื่องของรายได้และทรัพย์สินมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะมีการตัด อะไรบางอย่างออกไปนะคะ ราชินีดาบขึ้นมานะ อาจจะตัดอะไรที่มันไม่ใช่งานที่ส่งเสริมให้คุณนั้นมีรายได้ หรืออาจจะตัดงานอดิเรกบางอย่างบางชิ้น หรือไม่ก็ใครบางคนที่ทำให้การงานของคุณนั้นมัน ไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ คุณก็อาจจะตัดอาจจะมีการแบบเลิกจ้างลูกน้องหรืออะไรพวกนี้เนาะ หรือบางทีก็อาจจะ ตัดสินใจออกจากงานหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ได้นะคะ ส่วนพระสังฆราชขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าช่วงเวลาที่ดีในการโยกย้ายการใคร่ครวญในเรื่องของการงาน การลงทุนการวางแผนจริงๆไพ่พระขึ้นเรายังไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการลงทุนนะ เพียงแค่มองๆหรือว่าคิดไว้ก่อนได้ เพราะว่าไพ่พระคือสติปัญญานะ ช่วงเวลานี้คุณจะมี พลังงานบางอย่างในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง สามารถที่จะเซนส์ในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าถ้าหากคุณรู้สึกว่าเนี่ยฉันจะต้องไปทางเนี้ย ไพ่พระสังฆราชเขาจะเข้ามาทำให้คุณนะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการจะไปนะมันถูกไหม หรือผลักดันให้คุณไปในทางที่ถูกต้อง ที่จะเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนเนาะสำหรับไพ่ราชินีดาบแล้วก็ไพ่พระสังฆราชในเดือนนี้ ใครที่คิดเรื่องของการลงทุน การลงหุ้น ซื้ออสังหาอะไรพวกนี้ไว้อะค่ะ ก็อาจจะต้องไปเช็คดูให้ดีให้มั่นใจก่อนสักนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ การงานช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะอยากจะเพิ่มความสามารถของตัวเอง อย่างที่บอกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละ มันก็เลยไปส่งผลกับการงานที่คุณอยากจะเปลี่ยนงานใหม่เพื่อให้ได้รายได้ดีขึ้น อาจจะหา connection ใหม่ให้มีเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มาทำให้มันทำให้งานของคุณน่ะมีปึกแผ่นมีความแน่นหนาถาวรมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดอาจจะมีคนมาขายขนมจีบนะจ๊ะ บอกได้เลยว่ามีคนมาจีบแน่ๆ อาจจะได้แฟน <laughs> ใครที่โสดบนคานรอมานานเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ อาจจะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันเลยด้วยซ้ำนะ หรือว่าอาจจะมีการตกลงคุยกันอย่างชัดเจนถึงสถานะความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแล้วละจ้ะในตอนนี้ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะมีความ in love มากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีการนัดเจอกัน หรือว่าอาจจะนัดไปเที่ยว หรือว่าอาจจะพูดคุยถึงเรื่องราวส่วนตัวมากยิ่งขึ้น มีความรู้สึกว่าคนที่คุณคุยด้วยอะค่ะ เขาเป็นคนที่ใช่ หรือว่าทำให้คุณน่ะมีความสุขความสบายใจ ความแฮปปี้ในชีวิตมากยิ่งขึ้นจากการคุยกันกับคนคนนี้ ส่วนคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่พูดถึงอนาคต หรือว่าการวางแผนลงหลักปักฐาน ว่าจะมีครอบครัวจะแต่งงานกันเมื่อไหร่อะไรยังไง มันเริ่มที่จะมีเหมือนกับ ความรักที่บ่มเพาะกันมานานนะคะ มันเริ่มถึงเวลาที่ผลิดอกออกผลอยากที่จะ ลงหลักปักฐานอยู่กันเป็นครอบครัวให้ชัดเจน ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการวางแผนการมีบุตร การสร้างครอบครัวการ วางแผนอนาคตปึกแผ่นให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น การลงทุนทำงานทำกิจการร่วมกันอะไรพวกนี้ก็ได้นะ รวมถึงการที่คุณนั้นอาจจะรู้สึกรักกันมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เรียกว่าความรักเดือนตุลาคมนี้ผลิบานออกดอกออกผล ส่งกลิ่นหอมโชยมาให้คุณนั้นได้มีความสุขกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังการทำงานหนักมากจนเกินไป ขอให้คุณ balance สมดุลให้ดีระหว่างการทำงานกับการพักผ่อน ไม่งั้นอาจจะเกิดการพังทลายThe Tower ขึ้นมานะ อารมณ์แบบสุขภาพอาจจะพังได้นะจ๊ะ ถ้าไม่รู้จักพัก หากทำงานเหนื่อยเกินไปก็ขอให้พักบ้าง อะไรที่มันจะต้องสะสางก็เก็บไว้เคลียร์วันพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ขอให้นอนก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนนี่แหละนะ สุขภาพมันก็มาจากการที่คุณไม่ค่อยพัก หรือว่า มี passion กับการทำงานมากเกินไป fighting เกินไป พยายามเกินไป ร่างกายก็อาจจะผุพังไปได้นะจ๊ะ ขอให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็สำหรับคำแนะนำไพ่นะ เขาบอกว่าคุณนั้นมีตัวเลือกในเรื่องของความรัก ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณ คุณสามารถที่จะเลือกใหม่ได้เสมอ คุณเป็นคนลิขิตคนรักของคุณเองนะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ คุณจะเลือก นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณลิขิตเองเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ แล้วคุณเลือกที่จะโสดดีกว่า นั่นก็มีทางเลือกสำหรับคุณเช่นเดียวกัน คุณเลือกได้ค่ะ ขอให้คุณรู้ว่าคุณมีตัวเลือก และคุณเป็นผู้ที่มีอำนาจในการเลือกสำหรับเดือนนี้นะจ๊ะ แล้วก็หัวใจของเรื่องนะคะ ใจความของเรื่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามบางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ตาคุณเห็น ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็เจาะลึกเข้าไปให้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงของเรื่องราวที่คุณกำลังเผชิญอยู่ บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องที่พลิกสถานการณ์อย่างที่คุณไม่คาดถึงก็ได้นะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบมันเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลอย่างแน่นอน ขอให้คุณเจาะเข้าไปให้เจอต้นตอของสิ่งที่เป็นปัญหาที่แท้จริงก่อนแล้วค่อยจัดการกับมัน การรับรู้และเข้าใจอาจจะทำให้คุณนั้นเข้าใจถึงสถานการณ์ของสิ่งเหล่านั้น ขอให้คุณนั้น เชื่อมั่นในการที่คุณน่ะจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามมันอาจจะดูลำบากในช่วงแรกๆ แต่เมื่อผ่านไปคุณจะรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่าสำหรับการมองหาถึงปัญหาที่ชัดเจนก่อนที่จะแก้ไข อะไรก็ตามอะค่ะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะอย่าเพิ่งเชื่อ ขอให้ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรอง จนกว่ามันจะแน่ใจจริงๆว่าปัญหามันมาจากที่ตรงส่วนไหนของปัญหานะคะ แล้วก็ในเรื่องที่คุณนั้นเดินทางมาเนี่ยขอให้คุณมั่นใจว่ามันมาถูกทางแล้วล่ะ เพียงแต่คุณอย่าเร่งรีบ อย่ารีบร้อนมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้ผิดพลาดได้ ขอให้มั่นใจว่าการสร้างบ้านที่แข็งแกร่งต้องเริ่มจากการวางอิฐทีละก้อนอย่างมั่นคง เพราะงั้นอย่าพยายามเร่งรีบมันจนเกินไปค่ะ เพราะคุณกำลังสร้างบ้านทั้งหลังที่จะใช้ชีวิตอยู่ไปอย่างยาวนาน เพราะงั้นต้องค่อยๆเริ่มด้วยความมั่นคง และก็ถาวรนะคะ ส่วนการแบ่งปันเสียงของคุณออกจากถ้ำการแสดงออกนะคะ ออกมาให้ผู้คนเห็นคุณ ออกมาให้สื่อเห็น ให้สาธารณะเห็น ด้วยการพูดหรือการเขียนหรือการแบ่งปันน้ำเสียง ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีข้อความหรืออะไรพวกนี้ที่คุณควรจะพูดควรจะสื่อสารให้ชัดเจน อย่ามัวแต่กลัวค่ะ ขอให้คุณลุกขึ้นมา พูดจาให้ชัดเจน การกระทำให้ชัดเจน มันจะง่ายขึ้นสำหรับชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็บทสรุปสำหรับลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าความรู้สึกของคุณช่วงนี้ fighting นะจ๊ะ เตรียมตัวออกรบได้แล้ว อยากที่จะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ามั่นคงแข็งแรง อยากจะสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น เพราะงั้นคุณก็เลยค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการเงิน อาจจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือการตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ก็ให้ระวังความเครียดความคิดเยอะมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้พลาดได้ แล้วก็เรื่องของการงานก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง เพื่อวางแผนอนาคตที่ชัดเจนความรักนะคะ คนโสดเรียกได้ว่ามีคนมาขายขนมจีบนะจ๊ะ มีสิทธิ์เป็นแฟนในอนาคต ส่วนคนมีคนคุยช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะคุยกันแบบชัดเจน เริ่มที่จะมีความแบบอยากสานสัมพันธ์ต่อไป มีความ romantic feeling ในอารมณ์ความรู้สึกช่วงนี้นะจ๊ะ รวมทั้งคนที่มีคู่นะคะ ก็อาจจะมีการมั่นหมายการแต่งงาน คนที่มีสามีภรรยากันอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการวางแผนมีบุตรมีลูก มีฐานะทางครอบครัวที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ความรักผลิบานหอมหวานนะจ๊ะสำหรับเดือนนี้ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของการทำงานหนักจนเกินไป ขอให้พักผ่อนบ้างนะคะ ขอให้ balance ความสมดุลระหว่างการทำงานแล้วก็การพักผ่อนนะ แล้วก็คำแนะนำไพ่นะคะ ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณมีตัวเลือกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักคนรักของคุณอะไรก็ตามนะคะ ขอให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ขอให้คุณรู้สึกได้ถึง Sixth Sense ของตัวคุณเองนะคะ อะไรที่คุณทำอยู่คุณมาถูกทางแล้วแหละ ขอให้มั่นใจแต่อย่ารีบมากจนเกินไป ค่อยๆวางอิฐทีละก้อนในการสร้างบ้านหลังใหญ่ ต้องมีความมั่นคงทีละจุดทีละนิดทีละนิด แต่ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อคุณเดินมาถูกทางแล้วยังไงก็ตามอะค่ะ ชีวิตมันก็จะไปสู่ความสำเร็จแน่นอน ขอแค่คุณ ก้าวย่างอย่างมั่นคง แล้วก็ขอให้มองหาใจความสำคัญของเรื่องนะคะ บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น ขอให้คุณใช้ ความใจเย็นค่อยๆคิดไตร่ตรองถึงปัญหาที่แท้จริง แม้ว่าการแก้ไขสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาและความอดทน ขอให้คุณค่อยๆแก้ไปอะค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่า การพูดจาสื่อสารในเดือนนี้ต้องชัดเจนนะคะ การกระทำต้องชัดเจน ไม่ว่าอะไรก็ตาม การที่คุณสื่อสารออกไป ไม่ว่าจะด้วยน้ำเสียง การเขียน หรือว่าการพูดคุยเจรจา สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คนรอบข้างรอบตัว เขาเข้าใจคุณได้ง่ายขึ้น เพราะงั้นอย่ามัวแต่อมพนำนะคะ ขอให้พูดให้ชัดเจน ไม่มีใครที่จะสามารถหยั่งรู้จิตใจของคุณได้ นอกจากการที่คุณนั้นจะเปิดเผยใจออกมา พูดคุยกับคนรอบตัว แล้วก็หวังว่าการดูดวงครั้งนี้จะได้ไกด์ไลน์ให้บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะไม่อินมากจนเกินไปนะ เพราะมันเป็นการดูดวงโดยรวม หากต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ได้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามอะค่ะ หวังว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะ ก็เราพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ